ก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ผมแต่งตัวเป็นมนุษย์บ้านะ ก็คือผมแต่งตัวเป็นมนุษย์บ้า แล้ววันนี้เราจะมาอัปเกรดนะครับ ก็อะไรนะครับ ก็วันนี้เราจะมาที่เกาะโจรสลัดนะเพราะว่าไม่ใช่สิเราจะมาที่เกาะทหารเรือนะเพราะว่า เกาะทหารเรือนี่มันเป็น ตอนนี้เพื่อนผมน่ากำลังน่าจะกำลังฟาร์ม ใครเนี่ยเพราะคนอื่น คิดว่าเพื่อนผม วันนี้ก็คือเราจะต้องหาทางฆ่าพวกนี้ได้ให้ได้นะ มันคือไอ้พวกทหารเรือ จะไปหาแผนกัน โอ้ยตก ผมรู้แล้ว ว่าแผนมาไงแผนนี้ ก็คือ เราก็จะกระโดดขึ้นไปตรงนี้ ไปตรงแง่งๆนะแล้วเราก็สู้ไปเรื่อยๆน่าจะผ่าน หรือว่าไม่ work อะ อยู่หลังคาบ้านหลังนี้ดีกว่า โอเค มา ไม่โดน เอ้าทำไมไม่โดน หายไปไหนแล้ว เอ้า อ๋อถ้าอยู่ข้างล่างมันจะโดน มันโคตรน้อยเลย รู้ไหมผมเคยฆ่าพวกตัวนี้ได้นะ แต่ว่าผมจะมาฆ่าอีกครั้ง เราพวกเรายังฆ่าคนไม่ได้ เราทุกคนได้ยินเสียง ผมพูดไหม ผมที่จริงผมอยากเป็นเอเลี่ยนนะคนนะเอเลี่ยนอะไรก็ถูก แต่งตัวเป็นมนุษย์บ้าสิ ทำไมรู้ไหมว่าทุกคนทำไมอีกด้านหนึ่งของมือผมทำไมด้านซ้ายของมือผมเป็นอันขวา โอ้ยมันมาแล้ว โอ้โหระเบียบเลยทำไม จะขอขอขอไข่ตัวนี้ก็ตายกันเขารำคาญเลย โอเค ค่อยไปคุย อี พี หน้าแล้วกันนะ ว่า อี พี หน้าผมจะเล่นกับจูนนะทุกคน แล้วตอนพอผมผมตอนผมไปแพ็คโคผมไปเจอจูนด้วย ว่าเราไป เพราะว่า เพราะว่าผมไปซื้อที่จะทำแฮมเบอร์เกอร์นะเอ่อแล้วผมก็เดินไปอยู่ดีๆเจอจูนขับรถมานะ ก็เลยทักทายจูนสักหน่อยแล้วก็ไป แล้วก็ ไปหาจูนวิ่งวิ่งเล่นกับจูนที่อันนั้นนะ ไปดูปลากันไปดูเอถ้าใครเคยเห็น ถ้าใครเคยดูช่องผมแล้วไปที่โลตัสไปที่แบ็คโคนั้นนะคุณจะเห็นผมเลยไป สองทีตายเลยเหรอโคตรเท่ สองทีตาย แต่ว่าเราก็ยังอยู่ไกลเฮ้ยอะไร อ๋อหนวดขาว รู้ไหมว่า ทางที่หนวดขาวจะเกิดอะก็คือน้อยมากเลยนะทุกคน หนวดขาวคือบอสที่เก่งที่สุดในโลกนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะก็ไปดูในการ์ตูนได้นะอยู่ใน Netflix เด้อ คุณจะก็คุณก็จะเห็นหนวดขาวเป็นประจำนะ ใกล้จะตายละ คือจะร้อนแล้ว รู้ไหมไอ้มอนพวกนี้มันโหดมากเลยทุกคน ถ้าใครเลเวลไม่ถึงยี่สิบขึ้นไปอ่ะก็ฆ่าไม่ได้นะทุกคนตีทีเดียวตายไปเลย อุ้ย skill อะไร เอาใหม่ดิ เมื่อกี้บอสเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค โอ้ยก็ดี ใจเย็นเอาไว้ รู้ไหม อุ้ยผมเคยเห็นท่านี้ที่พี่กิจใช้ไง พี่กิจเคยใช้ผมจำได้เลย เออก็ใครไม่เคยไปดูก็ดูที่ช่องของพี่กิจเลยนะที่เล่นกับพี่แป้งเคยดูไหม นี่ผมก็ว่าแล้วว่าต้องเป็นท่านี้แรงมากครับทุกคนอุ้ยผมผมอยากได้ท่านี้มานานแล้ว อืมแต่เราก็เหลืออีกกันเยอะ ไม่นะไปเลยเราจะได้ น่าจะสู้แค่ตัวเดียวนะ ผมโคตรดีใจเลยผมขอใช้ท่านี้ดิ อืมต้องเล็งดีๆเอ้ยเผื่อไปใช้ท่านี้เฉยเลยไปท่าแหละ โอเคมาเลยมาเลย มาสิ จู ยังแรง ยังแรงแต่ว่ามันก็ยังไม่ตายนะทุกคนเพราะว่ามันอึดมากมอนที่เนี่ย ยังไงผมก็ต้องจัดการไอ้หนวดขาวให้ได้ ยังไงก็วิ่งมาสิ อืม ผมกว่าจะได้ท่านี้นะทุกคนโอ้อย่างแรง อืมยังไงแกก็มาหาฉันสิ ยิงเลยยิงเลยโอ้ยไปใช้คิวนี้ แล้วก็ ตรุม รู้ไหมผลนี้คือผลของลูฟี่นะครับใครไม่ทราบก็ ก็ไปดูในหนังเด็กฟิกไอ้วันพีซได้เลยเด้อ วันพีซมีทุกอย่างมีทั้งคิสรุแล้วก็เอสนะทุกคน แล้วก็มีไอ แล้วก็มีไอโซโลด้วยนะทุกคนใครยังไม่รู้สัง ใครยังไม่รู้จักซันจิซันจิมันไม่มีอาวุธนะทุกคนมันมีแค่เท้า แล้วก็ มีมือนะลองต่อยเอามือไปต่อย อืมท่านี้แรงมากแป๊บเดียวเอง อย่างแรง ใช้ skill อย่างแรงโอ้ เรานี่มันเทพแห่งแรง มันมีคนมา ปุ้มไปหาราชาโจรสลัดอีกคนนึง ผมจะทำให้ได้ skill อีกต่อไปนะ skill ต่อไปก็น่าจะสามสิบ หรือไม่ก็ห้าสิบนั่นแหละ ผมไม่ทราบ มาดูกันว่า skill ต่อไปจะเป็นยังไง ฉันอัดคลิปอยู่
เชิญเชิญเชิญ
โอ้
เสียเงินไหมเนี่ย เอาของเสียเงินไหมเนี่ย
เอาไป
เอาไป
นี่ผมอัดคลิปแล้วใครมา นี่ตัวผมยังไม่เป็นไรนะ โอเคขอบคุณที่ไม่เป็นไร ปุ้ม ตอนนี้เป็นไรแหละ เร็วๆใช้ skill นี้ไปก่อน แล้วก็คอยใช้ skill skill Z นะ skill Z คือ skill ยืดมือสองข้างนะ ผมเพิ่งรู้ ยืดมือสองข้างนะรู้ไม่ทันเลยว่ามันใช้มือไหนบ้าง มาเกือบไปใกล้ๆเลย ใช้ skill แรก skill นี่ skill ของเขาอยู่แล้วนะ แต่ว่า skill นี่โคตรจะแรง ผมว่า skill ต่อไปโคตรน่าจะแรงนะผมอยากให้อันนี้เป็นผลตื่นอะ อันนี้อยากให้เป็นตื่นอะเอิม เอ้ยผมไปผิดตัว ไม่น่าโดนหาเลือดสองตัวแน่ ผมต้องเดินหาเรื่องสองตัวสองตัวแน่เลยอะ อืม อุ้ยมีคนใช้ผลน้ำแข็ง อู้ ใกล้ตายแหละ skill นี่อย่างแรงอ่ะทุกคน จุบ ก็ skill จุบ นี่ อู้ อย่างแรง แป๊บเดียวเองเลยเจ็ดแล้วโอ้โหโคตรแรง อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ โอเค โอ้โหโคตรแรงเลย skill นี่แหละ ผมบอกให้ว่า ผลนี้ผมชอบสิบสิบเลยครับ ผลต่อไปที่ผมจะชอบก็คือผลพระนะ ผลพระผมให้ สิบสองเต็มสิบเลย แต่ว่าผลที่ผมให้ ศูนย์สิบอะไม่สวย เฮ้ยเพื่อน นายอยากให้รู้บอกว่าฉันคือผลนี้ เฮ้ยพวกครูมา สอนหน่อย ดิ รู้แหละต้องไปตีกับมอนแน่เลย บายบายเพื่อน รุ่ม มันมีเสียง skill ด้วย โอ้เพื่อนสุดยอดมากสุดยอดมาก วู้ เริ่มอยากได้แล้วไง ผลน้ำแข็งผมให้ เก้าเต็มสิบเลย แต่เสียงมันเจ็บนะถ้าผลนี้มันแรงกว่าผลน้ำแข็ง ไปหาพ่อค้า ผมใช้ skill เฉยเลย ค่อยขายเลยนะ อืม กี่บาท โอ้โหไม่ซื้อแหละเพราะผมไปกดซื้อเฉย ผมขอดูราคานิดหน่อย อืมก็ได้นะ แต่ยังไม่มีเงินพอ เพราะงั้นเราจะไปฟาร์มกันเถอะอืม ที่เกาะนี่แหละดีสุดแหละ เอา ไม่ต้องคุยมากเพื่อน อืมก็คือผมต้องการที่จะ save ก่อน เพราะผมเป็นโจรสลัดทุกคนยังจำ อี พี นั้นไม่ได้ใช่ไหม จำ อี พี นั้นได้ไหมเพราะว่าผมเป็นโจรสลัด ใช้ลองใช้ skill มันไม่โดนไม่โดนบอส บอสนี่คือมีทางเกิดน้อยมากเลยนะทุกคน ลองไปเกียร์โอ้ เขาไปตีมอนกับคนนี้มาโอ้ก็ว่าอยู่ เขาไปตีหนวดขาวนี่เองถึงได้มา รู้ไหมการฆ่าหนวดขาวให้ตายแล้วก็ได้ผ้าคลุมอ่ะมันยากมากเลยนะทุกคน แต่ที่ได้อ่ะน้อยมาก ผมเริ่มอยากได้ผ้าคลุมแล้ว ผมต้องไปหาอย่างอื่นนะ ถ้างั้น เราไปที่เกาะไหนดี สวัสดีทหารเรือ อ้อไม่ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะทุกคน อืม มาดูกัน อืม เฮ้ยเหมือนจะมีคนกดไลค์ผมให้ชื่อเลย ชื่อ skill แรกมีชื่อว่า แคนแคนนอนนะ ถ้าใครไม่รู้ก็คอมเมนต์มาหาผมได้ว่า ผลอะไรชื่อผลอะไรนะ หรือไม่ก็ผลไปเรียกเป็นภาษาไทยก็ได้ไปเรียกเป็นแบบอะไรสื่อสารอะไรได้นะ ผมอยากได้ผ้าคลุมนั้นอะ ผมอยากได้ผ้าคลุมของไอ้โดนขาวอะ มันคือบอสที่เก่งที่สุดในโลกแล้วเด้อ คนนั้นน่าจะเก่งที่สุด ถ้าผมเลเวลสามร้อยขึ้นไปอะผมจะทำเป็นโจรสลัดและทำเป็นทีมตัวเองเลยเด้อทุกคน ตกไปแล้ว สวยแย่โอ้ก็ตะกี้กับตายเลยเฮ้ยถ้าถ้าคาดถึงไม่ถึงโอ้ตายอยู่ทีนี้ผมอยากได้ผ้าคลุมมากเลยคิดเอาไว้คิดลึกๆต้องจัดการจับไอ้เจ้าบอสให้ได้ ถ้าผมเลเวลเลเวลเท่าไหร่ดีถึงจะฆ่าได้เลเวลหนึ่งร้อยเลยแล้วกันน่าจะฆ่าได้นะผมน่าจะมีฮาคิสังเกตดีนะ ผมอยากมีฮาคิสังเกตอ่ะถ้าอยากมีก็คอมเมนต์มาผมด้วยนะ